สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel นะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน แห่งความโชคดีบอนสวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคย ตามสโลแกนห้ามกระพริบตาบืด ขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์และขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แต่ละต้นวันนี้นะครับบอกเลยนะว่าสวย สวยขั้นเทพสวยขั้นเทพครับตอนนี้บอนเยอะมากนะครับ กระบี่นายร้อยกระบี่นายร้อย วันนี้จัดให้กระถางพิเศษนะครับสวยๆแบบนี้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับกระบี่นายร้อย ตามไปด้วยทางด้านของสาวนครชัยศรี ฮับฮาร์ฟทั้งสามใบ ใบหน่อกำลังแทงขึ้นมาดูแล้วนะครับดูจากทางในแล้วน่าจะฮาร์ฟ ดูฮาร์ฟสวยมาก สาวนครชัยศรีครับฮับฮาร์ฟแบบนี้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับ ติดตามมาด้วยครับณเมืองนนท์ แผงณเมืองนนท์นะครับนี่ณเมืองนนท์แผงนะครับ โอ้ยสวยมากครับ สองร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งความสวยงามโวเคโนโวเคโนครับสวยๆแบบนี้ของโวเคโนครับ เอาวันนี้จัดให้พิเศษครับ โอ้ฟอร์มใหญ่แล้วนะครับโวเคโนกระถางนี้ ใบมันแวบฮาร์ฟสวยมาก สวยๆแบบนี้ครับ จัดให้พิเศษพิเศษพิเศษครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ นะเห็นไหมโวเคโน ตามมาด้วยครับณเมืองนนท์ครับณเมืองนนท์หน้าเทพฮับฮาร์ฟครับณเมืองนนท์หน้าเทพ สวยๆแบบนี้ครับ จัดให้พิเศษวันนี้โอ้สวยจริงครับ ห้าร้อยยี่สิบบาทครับนั่นมียี่สิบด้วย แต่สิ่งที่สำคัญครับต้นนี้โอ้บนลมแรงครับพี่น้อง เย็นสบายนะครับเย็นสบาย เออที่จะเล่าให้ฟังคือต้นนี้เป็นต้นแม่เขานะครับ ต้นแม่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาป้ายหายจำชื่อไม่ได้ต้องบอกเลยนะครับเป็นไม้ที่ราคาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นอันนี้เป็นต้นลูกนะครับ ต้นลูกคือเป็นไม้แยกหน่อนะครับต้นลูก จำชื่อไม่ได้จริงๆครับสวยมาก สองร้อยเก้าสิบบาทครับในฐานะที่จำชื่อไม่ได้ <laughs> สวยมากสวยมาก ดูรัตนสินครับในกระถางนี้มีสามต้นนะครับผมเข้าใจ เอฟ ซี ผมนะครับว่าชอบต้นไม้ที่อยู่มาเป็นพุ่มเป็นกอนะครับ มีสามต้นนะครับ เอาสามต้นแบบนี้จัดไปนะครับรัตนสินสองร้อยหกสิบบาทครับ มี เอฟ ซี ถามเข้ามาบอกว่าน้องหนุ่มอยากที่ได้ไม้เก่าๆให้หน่อยนะครับหนุมานออกศึก หนุมานออกศึกก็จะมีหูหูนะครับ นี่คือหนุมานออกศึกนะครับ สวยมาก ได้ไปสองต้นนะครับหัวใหญ่แน่นอนนะครับสองต้นแบบนี้สองร้อยหกสิบบาทครับ มัคควานรังสรรค์ครับดูความแผงของเขา ใบเขาฉีกนะครับ ดูใบเขาแยกนะใบเขาแยก ดูสวยมากครับมัคควานรังสรรค์ สองร้อยหกสิบบาทครับมัคควานรังสรรค์ ติดตามมาด้วยครับดู ผ่าไปผ่ามาแผงครับเพชรมณฑลนะครับนี่เพชรมณฑลนะ พอผ่าแล้วออกมาแผงเป็นแบบนี้ สวยมากครับ สองร้อยหกสิบบาทครับเพชรมณฑล แต่หัวใหญ่แล้วนะครับตอนนี้หัวหัวใหญ่แล้ว นะ ดูนางรากสดครับฮับฮับครับนางรากสด สวยๆแบบนี้ของนางรากสดครับแบ่งปันกันไปที่สองร้อยเก้าสิบบาทครับนางรากสด ชื่ออะไร
พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัวครับพรเจ้าสัว หัวหน้าจะใหญ่เป็นที่น่าพอใจแล้วแหละนะครับพรเจ้าสัว สวยๆแบบนี้ครับสองร้อยหกสิบบาทครับพรเจ้าสัว ดูทางด้านของนพเก้าครับนพเก้า ใบเขาแผงนะครับดูครับใบออกมาแผงเลย หัวน่าจะใหญ่แล้วนะครับ นพเก้ากระถางนี้พิเศษครับวันนี้ สองร้อยเก้าสิบบาทครับ แต่ดูใบเขาก็มองดูเป็นธรรมชาติอีกเป็นรูปแบบหนึ่งเหลืองอร่ามนะครับสวยมาก นะ ดูทางด้านของรัตนรุ่งเรืองครับรัตนรุ่งเรือง ฮับฮาบแบบนี้ครับ สวยๆแบบนี้เอาแบ่งปันกันไปที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทครับรัตนรุ่งเรือง มณีล้อมเพชรครับมณีล้อมเพชรสวยๆ จัดให้พิเศษครับมณีล้อมเพชร สวยมากครับ ห้าร้อยหกสิบบาทครับ มณีล้อมเพชร ดูทางด้านของเจ้าสัวครับ ไม้เรือนหมื่นเรือนแสนครับเจ้าสัว สวยๆครับดูใบใหม่ครับสวยมาก โอ้สวยจริงๆครับเอาเจ้าสัววันนี้แบ่งปันกันไปครับสามร้อยเก้าสิบบาทครับเจ้าสัว นั่นอยู่ๆแล้วจำอะไรนะเมื่อกี้ที่บอก
มณีจันทร์
มณีจันทร์มณีจันทร์ครับ สวยๆครับของมณีจันทร์ครับแบ่งปันกันไปวันนี้ครับ มณีจันทร์นะครับกระถางนี้ครับ สองร้อยเก้าสิบบาทครับ มีทางด้านของลูกไม้นะครับนับแล้วมีทั้งหมดอยู่สามต้นลูกไม้นะครับ จริงๆเขามีชื่อนะผมจำชื่อไม่ได้นะผมก็เลยใช้คำว่าลูกไม้ มีสามต้นนะครับ สวยๆแบบนี้หัวน่าจะใหญ่มากนะครับ สองร้อยหกสิบบาทครับสองร้อยหกสิบบาท มีทางด้านของเพชรอมตะครับเพชรอมตะ สวยๆครับเพชรอมตะครับ จัดให้พิเศษครับวันนี้ครับสามร้อยยี่สิบบาทครับเพชรอมตะ ดวงอมพรครับดวงอมพรยังให้ความสวยงามหน้าชมพูสวยๆแบบนี้ สองร้อยสี่สิบบาทครับดวงอมพร ติดตามมาด้วยครับ เจ้าจักรพรรดิในกระถางนี้มีสองต้นสวยๆครับเจ้าจักรพรรดิสองร้อยสี่สิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิ ดูทางด้านของณเมืองนนท์ครับณเมืองนนท์ หน้าทั้งอมชมพูแล้วก็สีเหลืองสวยอร่ามครับ จัดให้พิเศษครับกระถางนี้สองร้อยหกสิบบาทครับณเมืองนนท์ มีทางด้านของรักเอยอยู่สองกระถางด้วยกันครับรักเอยรักเอยเป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดนะครับรักเอยทั้งสองกระถางนี้วันนี้จัดพิเศษนะครับพิเศษพิเศษนะครับ สองกระถางนี้กระถางละสามร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางละสามร้อยยี่สิบบาท ถ้ารับไปทั้งสองกระถางนี่หกร้อยบาทครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลขอบคุณครับ